ផលិតផលរបស់ថៃហ៎របស់ថៃហ៎មកផឹកយ៉ាងស្បើវិញព្រោះយ៉ាងស្បើគឺជាបានច្រើនផលិតផលរបស់ថៃហ៎
ផលរបស់ថៃហ៎របស់ថៃហ៎
ប្រណោះសំលេងក្រលើកឡើងប្រគំសំនឹងសំដីច្រៀងណាលោកអើយ
ផលរបស់ថៃហ៎របស់ថៃហ៎
สาวเขมรแบรนด์สินค้าไทยจนหวิดเสียโฉม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ เนื่องจากมีสาวเขมรคนหนึ่ง เอ่อ ออกมาทำคลิปแบรนด์สินค้าไทยนะคะ โดยการนำขวดเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งของไทย มาทุบทำลายก่อนที่จะไปนำเครื่องดื่มกระป๋องยี่ห้อของกัมพูชาเปิดดื่ม สะเก็ดขวดที่แตกนะคะ เกือบทำให้เธอเสียโฉม สาวเอ้ย อย่าหาทำแบบนี้อีกนะ ถ้าอยากแบรนด์สินค้าไทยน่ะ ไม่ต้องลงทุนจนเสี่ยงแบบนี้หรอก เพียงแค่เธอไม่ซื้อไม่หามาหามากินมาใช้ก็จบแล้ว แต่เธอทำแบบนี้มันอันตราย สมมุติว่าเศษขวดนั้นน่ะ มันกระเด็นไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอเธอเข้าอ่ะ อะไรจะเกิดขึ้น คาดว่าเธออาจได้รับบาดเจ็บบ้าง แต่ก็ทนทำคลิปจนจบ ไม่คุ้มเลย อย่าหาทำแบบนี้อีกนะ สาวเอ้ย มันอันตราย แรงอัดในขวดอะเทียบเท่ากับพลุขนาดย่อมๆเลยนะ อาจทำให้มือเธอขาดได้เลย และอีกรายหนึ่งนะคะที่นี่ก็แบรนด์สินค้าไทยเหมือนกัน ใช้เท้าเขี่ยมาม่าปลากระป๋องทิ้ง โถโถโถ ทิ้งแล้วก็หวังว่าคงไม่ลงไปเก็บมานะ ข้าวทุกเม็ดเกลือทุกก้อน มันมีคุณค่าในตัวมันเสมอ การที่ทำกับอาหารที่ตัวเองต้องใช้หล่อเลี้ยงชีวิตแบบต่ำตมน่ะ เจริญยากนะ เออ บอกพวกเธออะ ถ้าจะแบรนด์สินค้าไทย ก็เพียง แค่ไม่ไปซื้อไปหามากินมาใช้มันก็จบจริงปะนะ เออ น่าเวทนากับผู้คนประเทศนี้จริงๆ ของไทยอ่ะ ถ้าคนประเทศนี้จะแบรนด์ไทยก็คงไม่เดือดร้อนอะไร เพราะไทยอ่ะส่งสินค้าไปหลายประเทศ และที่สำคัญไทยเป็นผู้ผลิต ไม่ได้นำเข้า เออ เขมรต้อง เอ่อ พิจารณาตัวเองก่อนนะ จะเลิกใช้ของไทยกินของไทยได้จริงหรือเปล่า นะ ข่าวบอกว่าตอนนี้เขมรลักลอบเข้าไทยอีกแล้ว จับได้ทางช่องทางธรรมชาติ วันหนึ่งวันหนึ่งเป็นร้อย คืออะไรก่อน ไหนอินฟูเขมรบอกจะไม่ใช้ของไทย แล้วลักลอบเข้าไทยทำไม ฮะ แล้วก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับแรงงานกัมพูชาทุกคนที่กลับบ้านนะ เพราะตอนนี้ทางรัฐบาลของวุ้นเส้นกำลังบังคับเกณฑ์ทหาร เพื่อส่งไปทดแทนทหารที่สูญหายจากการประทะครั้งที่แล้ว ก็น่าเห็นใจทหารใหม่ของกัมพูชานะ ที่ไม่มีเวลาฝึกหรือถ้ามีก็น้อย แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีทักษะในการเป็นทหารเลย การหลบหลีก การเอาตัวรอด การอดทน นั่นคือทักษะที่ทหารต้องมี ต้องฝึก แต่ทหารประเทศนี้ฝึกแค่ยิงปืนเป็นก็พอนะ มันจะ เอ่อ เกิดการสูญเสีย เพราะฉะนั้นเมื่อถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารแล้วอ่ะ ต้องฉลาดนะ ต้องรู้จัก รู้จักเอาตัวรอด ต้องหลบหลีก ต้อง เออ อดทนน่ะ ต้องอดทนนะ ไหนๆก็เข้าไปเป็นทหารรับใช้ชาติให้กับวุ้นเส้นแล้วอ่ะ ก็ เออ ระวังตัวด้วยนะ เดี๋ยวจะสูญหายไปเหมือนคราวที่แล้วอีก เด้อ ขอเตือนเอาไว้ แล้วก็ขอเตือน อ่า คนที่ออกมาทำคลิปแบนสินค้าไทยโน่นนี่นั่น เออ แบนให้ได้จริงๆซะก่อน เนอะ เพราะเห็นว่าตอนนี้ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ เซเว่นอะไรก็แล้วแต่ ในล็อก ไม่มีของเหลือเลย นะ อืม ไม่รู้แบนกันแบบไหน แบนยังไงก็ไม่รู้ สินค้าหมดสต็อกเลย เอาไปไหนกันนะ เอาไปทิ้งเหรอ โอ้ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องเอาไปทิ้ง เพราะว่าถ้าคุณไม่ซื้อ ไม่จับจ่ายใช้สอย มันก็อยู่ในล็อกเกอร์อย่างเดิมมันแหละ นะ อืม โอ้ น่าสงสารจริงๆ ประเทศนี้ออกมาทำคลิปแต่ละคลิป โอ้ ไม่รู้ว่าคิดกันได้ยังไง จะแบรนด์โน่นนี่นั่น เอาขวดมาทุบเล่น ดีนะมันไม่ระเบิดใส่หน้าตาแหก อืม ช่างคิด จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะเททิ้งอ่ะ โอ้ย เขามีที่เปิด มีฝาเปิด นะ ก็เปิดฝาแล้วก็เททิ้งไป มันจะได้ไม่อันตราย ถ้ามันตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอนะ โอ้ ไม่อยากจะคิดภาพเลย แล้วไอ้เศษที่มันกระเด็นไปเกือบโดนหน้านั่นน่ะ โอ้ สาวเอ้ย เกือบเสียโฉม <laughs> โอ้ นะ อย่าหาทำอีก อย่าหาทำอีก ถ้าจะทิ้งก็ทิ้งไปเลยนะ ถ้าจะแบนก็แบนไปเลย ไม่ต้องไปซื้อมาลงทุนเสียเงินด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้มะนาวก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe ให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารหาญที่อยู่ตามชายแดนด้วยนะคะ ขอให้ทหารไทยทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าโรคระบาดกำลังระบาดหนักในกลุ่มทหารของกัมพูชา เห็นว่าป่วยกันทั้งกองร้อยเลย